เขาคือไอดอลให้กับคนรักรถทั่วโลก เขาคือผู้ชายที่สร้างวัฒนธรรมการแต่งรถญี่ปุ่นสุดเท่สุดโหดให้กับชาวเมกา เขาคือคนที่เป็นพระเอกทั้งในหนังและชีวิตจริง ที่อยู่ในใจของคนทั้งโลกตลอดกาล โยสวัสดีเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับ ผมโจ้จิรวัตรสวัสดีปีใหม่ 2021 อีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะกลับมาเจ็บคอคอแห้งกับเล่าเรื่อง 4 ล้อซีซั่น2 ประเดิมเทปแรกกันด้วย 10 อันดับรถในมหากาพย์ Fast and Furious ของพระเอกตลอดกาลอย่าง Paul Walker ตีดิ
เย
ง
้
นี่นะเพื่อนๆหลังจากที่พวกเราเนี่ยทำคลิปรายการเล่าเรื่อง 4 ล้อมาร่วมปี กี่ตอน
20
40 โอ้โห ทำมาร่วม 40 ตอนเนี่ยแน่นอนนะก็มีเพื่อนหลายคนทั้ง inbox direct IG มาว่าอยากเห็นเบื้องหลังการถ่ายทำ
พวกเราก็เลยจัดให้นะคะ
งั้นวันนี้เริ่มเลยพิเศษมากๆสำหรับ FC รายการเราทุกคนและพอเทปนี้ด้วยนะ เทปอื่นเราจะไม่บอก เอาล่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสตูดิโอนะเพื่อนๆซึ่งก็คือเป็นบ้านเก่าของพวกเราเราไม่มีคนอยู่แล้วเนี่ยเราก็เลยทำเป็นสตูดิโอถ่ายเล่าเรื่องสี่ล้อของเราตามมาตามมาตามมา นี่ครับนี่คือ
นี่
green screen เห็นไหมนี่มันก็จะดูรกๆหน่อยนะเพื่อนๆตรงนี้เป็นส่วนที่พวกเราเนี่ยใช้ถ่ายทำถ่ายงานกันเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาว่าเล่าเรื่องสี่ล้อเนี่ยทำยากไหมจริง ๆ ก็ง่ายนิดเดียวครับแต่ยากเยอะมากยากตรงไหนที่สุดก็คือตอนช่วงหาข้อมูลเราก็จะมีทีมครีเอทีฟหนึ่งคนที่หาข้อมูลเกี่ยวกับเล่าเรื่องสี่ล้อเนี่ยชื่อลิชชี่เขียนสคริปต์ลงมาครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แล้วหลังจากที่ลิชี่เขียนเสร็จโจก็จะต้องมานั่งดูมาตรวจสคริปต์
นั่งแก้
มาแก้สคริปต์ที่แบบรู้สึกว่ามันไม่ใช่หรือยังไม่โดนอะไร
ใช่ ซึ่งบางครั้งเนี่ยจุดไหนที่เรายังไม่เข้าใจจริงๆเราก็จะมีการโทรไปหาคนที่เคยใช้รถในยุคนั้นจริงๆ
อืม
บางคันเนี่ยเราเกิดไม่ทัน เรายังไม่เข้าใจอารมณ์ตรงนั้น เราก็ต้องโทรไปถามผู้เชี่ยวชาญที่แบบใช้มาแล้ว ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไง แล้วค่อยๆ มากลั่นให้เป็นสคริปต์ทั้งหมดออกมานะ พวกเราก็จะถึงเวลาจัดเตรียมอุปกรณ์หลักๆเลยนะครับ นี่เลยอ่ะนอกจาก green screen แล้วก็ไฟ 3 ดวงตรงนี้ จริงๆ ลงทุนไม่แพงนะเพื่อนๆอย่างไฟรวมๆแล้วก็ประมาณ 3-4 พัน green screen ไม่เป็นต้องใช้ใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ใช้เป็นผ้าเขียวๆธรรมดา 3-4 พันรวมๆแล้ว7-8 พันก็ถ่ายได้แล้วนะเพื่อนๆ
ที่ไม่แพงราคาที่ย่อมเยาก็มีนะเพื่อนๆลอง
หลักพันก็มี
ใช่เพื่อนๆต้องลองหาในแบบ Lazada Shopee อะไรแบบเนี้ยเขาก็จะมีขาย
ใช่แต่ว่าเราก็ต้องมีขาตั้งกล้องหนึ่งตัว เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวทีมงานเราจะ แขนหักก่อน แล้วถูจำเป็นสุดๆนี่นะครับสิ่งที่จำเป็นสุดๆของพวกเราก็คือไมค์นะ บอกเลยว่าไอ้ไมค์ตัวเขาเรียกอะไรตัวรับสัญญาณเนี่ยแบตหมดเร็วมากไมค์มันกินแบตเยอะมากเหมือนเพื่อนเราก็เลยจำเป็นจะต้องไปซื้อถ่านมาใส่เพราะมันหมดเร็วเหลือเกินใครมีวิธีแก้ไขก็แนะนำได้นะครับสำคัญกว่านั้นคือกาแฟ เพราะมันเป็นรายการที่พูดเยอะต้องใช้ energy เยอะใช่ไหมเพื่อนมันต้องแบบเอาละครับจนกระทั่งอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆมันต้องใช้แบบมันต้องเล่นใหญ่ฉะนั้นเนี่ยถ่านกับกาแฟเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเดี๋ยวเราต้องไปซื้อก่อนที่จะเริ่มถ่ายเอาละ ทุกอย่างพร้อมแล้วทุกคนรู้แล้วว่าเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้ผมขอตัวไปซื้อกาแฟกับซื้อถ่านที่ปั๊มประจำก่อนจะเข้าเรื่องความมันของพวกเราวันนี้ไปกันเลย
นี่เราไปปั๊มไหนกันนะเธอ
อ้าวแหมทำเป็นถามนี่เราก็มาถึงแล้วจำปั๊มประจำเราไม่ได้เหรอเธอนี่คือปั๊มเชลนะครับใครเนี่ยอยากจะมาแวะเติมน้ำมันกินกาแฟพักผ่อนสบายๆเนี่ยที่นี่เลยนะบอกเลยว่าถ้าใครไม่มาเนี่ยพลาดมากๆนะจ๊ะช่วงนี้นะครับอย่างที่เรารู้ๆกันนะเพื่อนๆปลอดภัยไว้ก่อนนะว่าใส่ face shield นิดนึงนี่ครับสวัสดีครับผมเอาเชล
ใช่ สวัสดีค่ะ
V Power เต็มถังครับผม
ขออนุญาตวางป้ายนะครับ
ครับ
สมแต้ม ShellGoPlus ไหมครับ
มีครับเดี๋ยวผมบอกเป็นเบอร์นะครับ
แอปอะไรนะเธอเดี๋ยวนี้เขาไม่สะสม Shell Club Smart กันแล้วเหรอ
โอ้ อยากจะลากหางยาวถึงเชียงใหม่นี่มันยุค 5.0 แล้วครับเดี๋ยวนี้เขาเลิกใช้ Shell Club Smart อะไรนั่นไปแล้ว
อ้าวแล้วเดี๋ยวนี้เขาใช้แอปอะไรกันอะ
เดี๋ยวนี้นะครับวัยรุ่นยุค 5.0 อย่างพวกเรานะครับใช้แอปพลิเคชัน ShellGoPlus นี่คือแอป ShellGoPlus นะครับเป็นไงหน้าตาดู in trend มากๆซึ่งนอกจากที่มันจะแบบสะดวกสบายช่วยสะสม point แลกของรางวัลได้เนี่ยสิทธิพิเศษเขาเยอะมากๆเธอต้องโหลดอยู่แล้วเพราะว่ามันคุ้มมากแต่ว่านะนั่งอธิบายตรงนี้เดี๋ยวมันยาวไปเดี๋ยวไปนั่งเมาส์แล้วก็ซื้อกาแฟด้วยกันพร้อมกันนอนดึกไปหน่อย
ต้องไปโหลดบ้างแหละ โอเคเราไปกินกาแฟกันค่ะเพื่อนๆ
ใช่ครับไปติ้งอยู่ตรงนี้นี่เอง หยุดสแกนอุณหภูมิก่อนครับน้องสาวติด ปลอดภัยปลอดภัยอย่างที่บอกนะเพื่อนๆว่าที่เนี่ยเป็นปั๊มประจำผมเพราะว่าเขาจะมีทั้ง Shell Select เลือกสรรของอร่อยไหมเพื่อนๆนะ
อันนี้เป็นข้าวตังที่แนนชอบกินมากนะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะใน Shell Select อ่ะเขามีสัญลักษณ์ของเชลชวนชิมด้วยนะทุกคนก็คือการันตีมาแล้วว่าอร่อยระดับตำนานนะ
เรื่องนี้ต้องเชื่อซิมแนนครับเพราะว่าซิมแนนเนี่ยค่อนข้างจะ professional มากๆนะเพื่อน
ว่าไปแล้วก็หยิบเลยดีกว่า
ๆจัดไปตอนนี้2ซอง95 บาทเท่านั้นและแถมได้โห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 โอ้โห อันนี้เอาจริงใช่ไหม
เอาจริง
จัดไปอยู่แล้วครับน้อยไปหรือเปล่าน้อยไปหรือเปล่า
ก็อยากได้เพิ่มอะค่ะ
ไม่จริงๆต้องบอกว่าอันเนี้ยหยิบมาอันนี้ใช่ไหมอันเนี้ยคืนเขาแล้วที่เหลือเอาหมดเลย
เอองั้นเรายก
<laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คนของในคาเฟ่เขาเยอะมากเลยนะเนี่ย
คาวพิทแลคโตครับผมรุ่นน้ำตาลน้อยจัดไปครับคนละหนึ่งแล้วก็เราจะมาซื้ออะไรนะอ๋อถ่านใช่ฮะการถ่ายรายการเนี่ยไอเล่าเรื่องสี่ล้อของเราเพื่อนๆมันกินแบตไมโครโฟนเยอะมากๆพี่ครับขอถ่านไฟเก่าไม่ใช่ครับล้อเล่น <laughs> พี่เขาไม่ยิ้มเลยล้อเล่นนะครับเอาถ่าน 2A ครับ
เอาประมาณ100ก้อนค่ะ
ลูกค้ามองแรงแล้วนะครับทุกคนแล้วเราก็เข้าสู่โซน deli คาเฟ่นะฮะเฮ้ยเบเกอรี่จะว่าไปก็น่ากินนะ
โอเคเราสั่งกาแฟก่อนดีกว่าตอนนี้
ผมเอากาแฟชูกำลังเย็นดีกว่าครับกินแล้วจะเป็นไงพี่
ตื่น
ตื่นเหมาะมากๆนะเพื่อนๆใครที่แบบขับรถมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็ยังต้องขับรถไปทำงานใช่ไหมกาแฟชูกำลังไป1แก้วไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ตื่นเต็มตา ทั้งหมด 474 บาทค่ะ คุณลูกค้าเป็น ShellGoPlus หรือยังคะ
เป็นแล้วครับ
เดี๋ยวขอสแกนแอปนะคะ
นี่ครับผมนี่ โอเคขอบคุณครับตีดิง โหกินก่อนเลยดีกว่าลืมครับลืมแหมต้องถอด face shield ก่อนเป็นที่คาดผมไว้เท่ๆแบบนี้
อ๋อ
<laughs> ขอโทษเมื่อกี้เนี่ยเขาโม้เธอไว้ว่าสมัยนี้มันไฮเทคสุดๆ ด้วยแอป ShellGoPlus แค่เธอดาวน์โหลดแล้วก็สมัครสมาชิกนะเธอก็ได้รับสิทธิพิเศษมากมาย และตอนนี้คุ้มสุดๆนะครับเพื่อนๆถ้าใครสมัครปุ๊บเนี่ยจะได้รับคะแนนไปเลย 50 คะแนนฟรีๆ point ของเราสะสมไปเรื่อยมันก็จะแลกสิทธิประโยชน์ไปมากมายควบคู่ไปกับการเดินทางที่เราเดินทางไปมากขึ้นสมกับสโลแกนของเขาที่พูดว่าแอปนี้เนี่ยจะช่วยบวกความสุขที่มากกว่าทุกการเดินทางหล่ออะ
มาเป็นสโลแกน
ก็อย่างที่เราเห็นนะเพื่อนๆ ถ้าเรามีแอปนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ต้องพกบัตรที่เหมือนเมื่อก่อนละ เพราะช่วงนี้อย่างที่เรารู้กันนะ เราก็ไม่อยากจะสัมผัสสิ่งของสัมผัสอะไรกัน ตอนนี้พอเป็นยุคดิจิตอลแล้วแค่กดนี่
กดจากมือถือเรา
สแกนได้เลยหรือแม้กระทั่งบอกเบอร์โทรศัพท์ก็ทำได้ง่ายๆ และที่เพื่อนๆเห็นไหมครับผมกับซิมแนนเนี่ยก็เพิ่งซื้อน้ำไปคนละแก้ว ซื้อเครื่องดื่ม1แก้วเนี่ยเราก็จะได้1สแตมป์นะ แล้วถ้าสะสมครบ 12 สแตมป์เราก็จะได้ฟรีอีก1แก้วไม่เห็นตื่นเต้นเลยเธอ
เคี้ยวอยู่อร่อย
แล้วนอกจากพวกสะสมสแตมป์กับสะสม point นะเพื่อนๆเขาก็จะยังมี reward เป็นพวกส่วนลดต่างๆพอเธอสะสม point ได้เนี่ยเธอก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยสามารถเอา point ไปแลกเป็นของรางวัลได้มากมาย เธออยากได้อะไร
จะเอาอาหารเครื่องดื่มเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับโรงแรมหรือท่องเที่ยวไอทีไลฟ์สไตล์
หรือของ limited ของ Shell ก็มี
อู้ของ limited ของเชลดิ
อยากได้ไอที
แล้วจะถามทำไมอ่ะเพื่อน
<laughs> ที่แปะโทรศัพท์ไว้ในรถแลก point เลยดีกว่า นี่แค่นี้ครับ เดี๋ยวของรางวัลก็จะส่งไปที่บ้านผมง่ายมากๆนี่นะครับ
ๆเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
คือมันดีมากๆ เป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงอย่างเธอเงี้ยเป็นผู้หญิงขับรถคนเดียว
สมมุติว่ายางแตก
ยางแตกได้
อ่ะ
เธอแค่กดไปช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงก็จะมีเบอร์มาให้ นี่ เธอกดโทรไปเลย โดยที่ไม่ต้องใช้ point ใดๆทั้งสิ้น แค่เป็นสมาชิกบัตรเนี่ย ShellGoPlus เขาก็พร้อมที่จะดูแลเพื่อนๆ ทุกการเดินทางตลอด 24 ชั่วโมง
แค่เราเป็นสมาชิกแค่นั้นเขาก็มาช่วยได้เลยเหรอ
แม่นแล้วผู้สาว
เยี่ยมมากนะคะเพื่อนๆคืออะไรอ่ะ
เอ้ยมันมี birthday surprise ด้วย ถ้าบอกเลยเป็นเซอร์ไพรส์เหรอ
เคล
<laughs> ก็คือเดี๋ยวเขาจะมีของขวัญอะไรอย่างนี้ให้นะเพื่อนๆ ก็วันเกิดผมอยากได้ Lamborghini นะครับ Shell ฝากส่งมาด้วยนะฮะแล้วอันนี้เจ๋งมากเขาจะมีเช็คเกี่ยวกับตัวรถเราให้ฟรี 10 จุด มันคือเหมือนกับตรวจสุขภาพรถ เหมือนเวลาเราใช้รถเนี่ยต้องดูน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ลมยางหม้อน้ำสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ปกติแล้วเรามองไม่เห็นแต่มันสำคัญมากๆในการเดินทางเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เพื่อนๆเป็นสมาชิกเท่านั้นนะครับอีกแล้วไม่ต้องใช้ point สักกับ point เดียวเขาก็เช็คให้ฟรี 10 จุดทุกวันทุกครั้ง
เช็คตรงไหนได้บ้าง
ข้างๆนี้เลยครับ Shell Helix Plus เป็นศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมกับตรวจเช็คสภาพรถยนต์ได้ด้วย ขอฝากแอป Shell Go Plus ไว้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ คุ้มจริงๆ
เพราะฉะนั้นก็ไปโหลดกันนะคะเพื่อนๆ
ใช่แล้วครับผมเอาล่ะ ตอนนี้เรานัดทีมงานไว้ถ่ายเล่าเรื่อง4ล้อต่อ ไป ลุยกันต่อครับผมไป ย ว้าวแล้วเพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมว่าตอนนี้เรากลับมาที่ green screen เหมือนที่เราพูดก่อนแล้วใช่ไหมซึ่งไอ้ green screen เนี่ยผมแอบบอกความลับว่ามันดีมากๆมันจะพาเพื่อนไปเที่ยวไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นดาวอังคาร ไปซานดิเอโก Jurassic Park Silent Hill หรือแม้กระทั่งไปยืนคู่กับพี่ดอมโดมินิกโทเรโต Fast and Furious นอกจาก green screen จะเปลี่ยนแล้วผมยังสามารถเปลี่ยนเสื้อได้ด้วยนะเพื่อนๆพร้อมไหมพร้อมจะเข้าเลยไหม3 2 1 ไปอันดับ 10 มันคือรถที่เปิดตัวพร้อมกับ ไบรอัน โอคอนเนอร์ ในหนัง Fast and Furious ภาคแรกในปี 2001 และเจ้านี่มันก็คือ Mitsubishi Eclipse เจ้า Eclipse สีเขียวจี๊ดปี 1995 คันนี้เป็นรถที่เฮียไบรอันซ้อมจอดออกเพื่อเอาไว้ซิ่งหลังถนน และมันเป็นรถที่พาเฮียไบรอันของพวกเราไปเจอกับพี่โดมินิกโคเนโตเอ้ยไม่ใช่นั่นมันไอติมโดมินิกโทเรโตครั้งแรกสมัยขับ RX-7 สีส้มตอนที่เฮียไบรอันเนี่ยท้าแข่งกับพี่ดอม ลูกน้องของพี่ดอมได้เปิดฝากระโปรงดูแล้วก็ตกใจสุดชีวิต เพราะว่าเจ้า Eclipse สีเขียวคันนี้เนี่ยถูกแต่งรวมราคารถราวๆ2,400,000 บาท ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ เพราะว่าเฮียไบรอันเนี่ยได้เอารถไปโมอย่างหนักหน่วง มันใช้เครื่องยนต์ 420A 2 ลิตร 4 สูบที่เดิมๆเนี่ยรีดแรงม้าได้แค่115 ตัว แต่แรงม้าแค่นั้นมันจะไปพออะไรกับนักซิ่งหลังถนนล่ะครับทุกคนเฮียไบรอันเลยจับแปะเทอร์โบเพิ่ม boost ตุ๊ดติ๋วปั่นแรงม้าได้ 210 ตัว ยังไม่พอครับเขายังใส่ระบบไนตรัสออกไซด์อัดฉีดแรงม้าเพิ่มเข้าไปอีก และชุดแต่งรอบคันของมันมาจากสำนัก Robocar Aero Armor วิ่งหลัง 2 ชั้น APR แบบ GT2 ล้อ 18 นิ้วลาย 7 ของ Assist Sport Tuning และมันยังมีเกจวัดจาก Griddy กับจอตรงกลางที่ไว้ดูค่าต่างๆ อย่างตอนที่เฮียไบรอันแข่ง Pink Slip กับพี่ดอมเฮียแกกด NOS มากเกินไปทำให้จอมันขึ้นเตือนว่าคอยดีมัน overheat แล้วนะ แต่ผมก็แอบงงนะครับทำไมคอยดีร้อนแล้วพื้นมันต้องร่วงลงมาด้วย มันไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกันเลยใช่ไหมครับทุกคน ในการแข่งขันครั้งนี้ถึงจะแพ้และเสียรถให้พี่ดอมแถมรถยังโดนยิงจนไฟไหม้แต่ก็ได้เพื่อนแท้ที่เป็นจุดเริ่มต้นให้เฮียไบรอันกับพี่ดอมสนิทกันและช่วยเหลือกันต่อมา อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับ มิตรแท้ไม่ได้มีแค่ประกันภัยขอบคุณครับอ๋อแล้วในภาคนี้นะครับก็ยังมีรถอีกคันหนึ่งที่ผมอยากพูดถึง นั่นก็คือ Ford F150 SVT Lightning ของร้านที่เฮียไบรอันทำงานอยู่ และถึงเจ้านี่จะมาแบบเดิมๆ แต่มันใช้เครื่อง 5.4 ลิตร V8 Supercharge 380 ม้า และมันก็ได้สร้างฉากในตำนานถึงจะเป็นฉากสั้นๆ แต่มันก็คือฉากขนอะไหล่ที่เท่ที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ อันดับเก้ามันคือรถ Mitsubishi 3000 GT ของยุ่นที่ Dodge เนี่ยเอามาแปลงโฉมเพื่อวางขายที่อเมริกา และเพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นมันเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในภาคหลักมันไปอยู่ในภาคเสริมที่มีชื่อว่า Turbo Charge Prelude ในแผ่น Fast and Furious ภาคแรก Trick Out Edition ที่ถูกปล่อยออกมาในปี 2003 และเจ้านี่ไม่ใช่ Honda Prelude อย่างที่เพื่อนๆคิด เพราะเจ้านี่คือ Dodge Stealth เจ้า Dodge Stealth คันนี้เป็นรถที่เฮียไบรอันใช้หลังจากที่ให้ซูปรา10 วิกับพี่ดอมเพื่อหนีตำรวจแต่เฮียไบรอันเองก็เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบด้วยเหมือนกันอ้าวแล้วตำรวจช่วยให้ผู้ร้ายหนีจะเกิดอะไรขึ้นครับตำรวจก็ทำผิดสิครับแบบนี้เขาก็ต้องโดนจับด้วยเหมือนกันไม่รอช้าครับเฮียไบรอันได้ควบเจ้า Dodge Stealth หนีจาก LA ไปที่ไมอามี่รัฐฟลอริดาแทนระหว่างทางไปเนี่ยผ่านอาริโซนานิวเม็กซิโกและแกได้แข่งขันกินตังหลังถนนไปเรื่อยๆเรื่อยๆที่ผ่านมาเนี่ยเฮียแกก็ชนะมาตลอดเพราะว่าเจ้า Dodge Stealth คันนี้ใช้เครื่อง 3 ลิตร V6 Twin Turbo 300 ม้าจากโรงงานแต่มันถูกอัดฉีดด้วยไนตรัสออกไซด์เพิ่มความแรงเข้าไปอีกและที่ผู้คนถกเถียงกันทั่วโลกว่าเฮ้ยทำไม Dodge Stealth แต่ว่าหน้าตามันเหมือน Mitsubishi 3000 GT เลยล่ะนั่นก็เป็นเพราะว่าทาง Dodge เนี่ยได้เอาเจ้า 3000 GT มาขายที่อเมริกาโดยเปลี่ยนหน้าท้ายและภายในใหม่แต่เจ้า Stealth คันนี้เนี่ยได้เปลี่ยนหน้ากลับไปเป็น 3000 GT เวอร์ชันญี่ปุ่นมันยังถูกตกแต่งด้วย part คาร์บอนรอบคันจากเอริบุนิชูกันและล้อคูนิงทึงทรุมและเจ้า Dodge Stealth คันนี้ถือว่าเป็นลูกรักคอยหาตังค์ให้เฮียไบรอันเสมอมาแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่เฮียแกเนี่ยต้องทิ้งรถเอาไว้แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเฮียแกก็ได้เอาเงินที่หามาได้เนี่ยไปซื้อรถคันใหม่ที่แกชอบและรักที่สุดนั่นก็คืออันดับ 8 มันคือรถที่ไอเฮียไบรอันซื้อทั้งในหนังและรักมันมากจนต้องมาซื้อในชีวิตจริงและมันยังเป็นรถที่แฟนๆ Fast and Furious จดจำติดตราตรึงใจที่สุดเลยก็ว่าได้แน่นอนแล้วครับบอกใบมาขนาดนี้ทุกคนก็คงจะรู้แล้วว่ารถคันนี้ก็คือ Nissan Skyline GTR R30 บูม นี่แหละครับคือรถที่เฮียไบรอันซื้อหลังจากเจ้า Dodge Stealth เพื่อที่จะขับไปไมอามี่และระหว่างทางไปเนี่ยแกก็ได้เอาเงินที่เหลือไปโมมันยังมากมายทั้งพ่นสีใหม่เป็นสีเงินใส่ part C-West ทั้งคันล้อ HRE 446 ยังไม่พอครับเครื่องตัวแรง RB26 DETT ก็ยังไม่แรงพอเท้าของเฮียไบรอันอยู่ดีแกก็เลยจับเปลี่ยนโบใหม่ของ Turbonetics พ่วงกับไนตรัสออกไซด์ของ NX ถึง 3 ถังเลยทีเดียวภายในยังถูกตกแต่งด้วยบอร์ Sparco พวงมาลัยโมโม่แน่นอนครับรถซิ่งยุคนั้นถึงเสียงท่อจะกระหึ่มแค่ไหนแต่เครื่องเสียงภายในรถก็ต้องกระหึ่มให้ไม่แพ้กันโดยเครื่องเสียงชุดใหญ่จาก JBL กับไฟภายในและไฟใต้ท้องสีฟ้านั่นทำให้ฉากเปิดตัวเฮียไบรอันใน Too Fast Too Furious เท่ที่สุดทั้งเสียงเครื่องทั้งไฟใต้ท้องแต่ที่ Amazing สุดๆก็คือฉากที่เจ้ากอซิล่าแซงเจ้าซูปราโดยการกระโดดข้ามมันและจบการแข่งขันได้หล่อเท่จริงๆครับผมและเขาก็ห่างหายจากคนดูไปจนโผล่มาอีกครั้งหนึ่งในภาค 4 รอบนี้มันได้เครื่องยนต์ 550 แรงม้าและชุดแต่ง Z จูรอบคันกับล้อ Volk Racing ลาย RE 30 จาก Race ถือว่าเจ้า R34 คันนี้หล่อลงตัวที่สุด และถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ ก็ต้องเตรียมเงินไว้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเจ้านี่เนี่ยถูกประมูลไปในปี 2014 โดยจบการประมูลที่ราคาเบาๆ ไม่แพงมากครับประมาณ 1 2 3 4 5 6 36 ล้านบาทครับผม อันดับ 7 มันคือรถที่ขึ้นชื่อว่านักเลง 3 เกียร์ ทั้งเดินหน้าและถอยหลัง และมันคือรถที่ใช้แค่เครื่อง 2 ลิตร 4 สูบ แต่ว่าดันกินรถอเมริกัน muscle car ได้อย่างสบาย GG Easy และเจ้านี่มันก็คือ Mitsubishi Evolution 7 เจ้า Evo 7 คันนี้เป็นรถที่เฮียไบรอันเลือกตอนที่ต้องไปแข่งในการคัดเลือกคน เพื่อที่จะไปขนเงินของพ่อค้ายาเสพติดคาร์เตอร์เวโรนเพราะว่าเขาจะได้เข้าไปเป็นสายสืบให้กับตำรวจ และเจ้า Evo 7 สีเหลืองคันนี้มาพร้อมกับนีออนใต้ท้องสีน้ำเงินตัดกันสุดๆ และใช้ part รอบคันจาก DAMD วิงหลังทรง GT2 จาก AR4 ล้อขอบ 18 ของ Motegi Racing FF5 แต่ที่น่าตกใจก็คือเจ้า Evo 7 คันนี้มันมีไฟท้ายเหมือนกับ Lancer Cedia บ้านเรา เหตุผลเขาตลกมากเลยเพื่อนๆ นั่นก็เป็นเพราะทางทีมหารถเนี่ยได้สปอนเซอร์จากสำนักแต่ง Genera TYC ซึ่งทางสำนักแต่งเนี่ยบอกว่าผลิตไฟท้ายแต่งของ Evo 7 ไม่ทันน่ะเลยต้องส่งของ Cedia ไปก่อนแล้วกันนะตัวเอง และนั่นนะครับก็เลยทำให้เจ้า Evo ทุกคันรวมถึงรถ stunt ต้องแปลงฝากระโปรงกับกันชนหลัง เพื่อให้มันเข้ารูปกับไฟของ Genera ผมนี่งงไปเลยครับผม แน่นอนครับหัวใจของเจ้านี่ใช้เครื่องที่ทุกคนรัก 4G63 2 ลิตร 4 สูบเทอร์โบ บวกกับระบบขับ 4 อันชาญฉลาดของมันทำให้มันเอาชนะอันดับต่อไปได้ อันดับ 6 มันเป็นรถอเมริกัน muscle car ที่แรงแต่ก็ยังพ่ายแพ้ให้กับ Evo 7 อยู่ดี และมันคือรถที่สามารถบินข้ามน้ำและลงจอดบนเรือยอชต์ได้ และเจ้านี่ก็คือ Chevrolet Camaro Yingo SC เจ้า Camaro ตอนแรกเป็นรถของลูกน้องคาร์เตอร์เวโรนชื่อว่าก็ปิด แต่ดันพลาดเสียรถให้กับเฮียไบรอันในการแข่งกินรถทำให้เฮียไบรอันและอาเฮียโรมันได้ทั้ง Camaro และ Challenger กลับอู่ไปแบบเท่ๆเฟี้ยวๆ และแน่นอนครับเจ้า Camaro คันนี้ถือว่าเป็นรถที่พิเศษใส่ไข่2ฟองมากๆ เพราะว่ามันถูกโมโดยบริษัท SYC มันเลยใช้เครื่อง 7 ลิตร Big Block V8 ที่รีดแรงม้าได้ 425 ตัว มันถึงจะมีแรงพอทะยานขึ้นฟ้าและพุ่งลงจอดบนเรือยอชต์เพื่อจับเวโรนได้ แต่ไงมันก็ไม่สามารถสู้นักเลง 3 เกียร์อย่าง Evo ได้อยู่ดี ใครเป็น FC Evo ครับ เอาล่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะ ยังใจรัก American muscle car ของเฮียพออยู่เนี่ย ใครอยากได้นะครับ ก็ไม่สามารถซื้อได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ถูกบริจาคให้กับมูลนิธิของพอล วอคเกอร์เป็นที่เรียบร้อยครับ อันดับ 5 มันคือรถที่ถูกสร้างมาเพื่อสานต่อตำนานแห่งก็อดซิลลา มันคือรถที่ใช้ในหนัง Fast and Furious ภาค 5 6 7 และมันก็คือ Nissan GTR R35
This thing rips.
ถึงเจ้า R35 ในมหากาฬ Fast and Furious จะออกมาเห็นไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ผู้คนกลับจดจำได้อย่างดีในทุกครั้งที่มันโผล่มา อย่างในตอนจบของภาค 5 และตอนเริ่มต้นของภาค 6 ที่เฮียไบรอันเนี่ยซิ่งเจ้า R35 ปี 10 กับ Dodge Challenger ของพี่ดอม อย่างที่เพื่อนๆรู้นะครับจนถึงภาค 5 แล้วเฮียไบรอันก็ยังไม่เคยชนะพี่ดอมสักครั้งเดียว ยกเว้นครั้งที่ใช้รถตำรวจแข่งกัน 4 คัน แต่นั่นก็ไม่นับครับ เพราะว่าพี่ดอมเนี่ยแกอ่อนให้เฮียไบรอันก็เลยเก็บกดอยากจะแข่งแบบจริงจังอีกรอบสักทีโดยที่ไม่ต้องอ่อนไม่ต้องออมไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น และแล้ววันนั้นก็มาถึงครับ และเฮียไบรอันก็ชนะพี่ดอมมาได้ โอ้โห ฉากนี้มันช่างกินใจผมซะเหลือเกิน ยังไม่พอครับ ในตอนจบของภาค 6 เนี่ยเราก็ยังได้แอบเห็น R35 โผล่ออกมา ถึงแม้พวกเราจะเห็นว่ามันจอดอยู่ที่บ้านนิดเดียว แต่แฟนๆ Fast เนี่ยก็บอกว่านี่แหละ ยังไงมันก็ต้องเป็นรถของเฮียไบรอัน โอคอนเนอร์แน่ๆเพราะว่าเจ้า R35 คันนี้เนี่ยมันมีสีน้ำเงินถูกแต่งโดยสำนักเบนโซป้าทั้งคัน และเห็นเขาว่ากันว่าเจ้า R35 เบนโซป้าคันนี้ถูกโมให้รีดแรงม้าได้ถึง 800 ตัวเลยทีเดียวผ่านไปไม่นานเราก็ได้เห็นเจ้า R35 คันสุดท้ายของเฮียไบรอันในภาค 7 เฮียแกขับ 35 ปี 2012 ซิ่งเพื่อตามล่าและแฮกระบบ God Eye บนยานของตัวร้ายโมเซ่เกอร์เดและโชคดีที่เฮียไบรอันไม่ได้เปลี่ยนแค่ล้อขอบ 20 ของ Advanced Racing GT อย่างเดียว แต่แกได้ใส่ระบบ Lift System ของโช้ค VRH มาเพื่อหลบจรวด missile ใต้รถบรรทุกแบบ Old School อย่างกับภาคหนึ่งเห็นไหมครับเพื่อนๆว่าของแต่งเนี่ยสามารถช่วยชีวิตเราได้ อันดับ 4 มันคือรถนิสสันสกายไลน์ที่ได้โลโก้ GTR คันแรกของโลก และมันถูกเปิดตัวไปในปี 1971 โดยใช้รถแข่งนิสสัน R380 มาโฆษณา เพื่อโชว์ถึงศักยภาพของรถแข่งสู่รถบนถนนเหมือนกับ Lamborghini STO ที่ผมเพิ่งรีวิวไป ไปดูกันได้นะครับ สวยมากอะและเจ้านี่ก็คือ Nissan Skyline GTR รหัส KPGC 10 เจ้า GTR รุ่นแรกเป็นรถของเฮียไบรอันในฉากเปิดของ Fast and Furious 5 หลังจากที่เฮียแกเนี่ยได้ช่วยดอมแหกรถบัสคุกได้ แกได้ขับเจ้า C10 เพื่อพรางตัวหนีไป Rio de Janeiro
This is Brazil.
ถ้าคนธรรมดามองก็คงแค่รถเก่าๆคันหนึ่งก็เหมาะกับการพรางตัวดีนี่นะแต่ผมเชื่อว่าแฟนๆ die hard ของ GTR เนี่ยยังไงก็ต้องดูออกถึงแม้มันจะเร็วแค่ไหนฟึบเฮ้ย เห็นมาเมื่อกี้มัน GTR นี่หว่าไม่ใช่รุ่นธรรมดาด้วยนะนี่มันรุ่น C10 ที่ใส่ล้อวัตเบะ8ก้านไหนๆมันก็โผล่มาแป๊บเดียวแบบเร็วมากๆจริงๆนะเพื่อนๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไรพูดถึงเยอะเราย้ายไปดูหัวใจเขาดีกว่าครับมันใช้เครื่องยนต์2ลิตร6สูบแถวเรียงรีดแรงม้าได้112 ตัว และด้วยรูปทรงที่เหลี่ยมเหมือนกล่องนม เขาเลยตั้งชื่อว่าฮาโกะซูกะ ซึ่งฮาโกะแปลว่ากล่องหรือเหลี่ยมซูกะแปลว่าสกายไลน์มันก็เลยกลายเป็นฮาโกซูกะ ที่พุ่มกับต้องการจะให้พวกเราเห็นถึงความรักของไบรอันที่มีต่อรถ GTR และพวกเราก็รับรู้ได้อย่างเต็มที่มากๆครับทุกคน อันดับ 3 มันคือหนึ่งในรถแรลลี่ที่ประสบความสำเร็จสุดๆของโลกรุ่นหนึ่ง พอมันผ่านศึกหฤโหดและคว้าชัยมาได้แล้วหลายต่อหลายรายการ และเจ้านี่ก็คือ Ford Escort RS 1600 Mark 1เจ้า MK1 ถูกประมูลโดยเท็ดปาร์เกอร์เพราะทีมของพี่ดอมต้องใช้รถที่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าน้อยที่สุดเพื่อป้องกันการแฮกรถจากตัวร้ายชอ และรถที่พวกเขาได้ไปประมูลมาเพิ่มเนี่ยก็มี Dodge Charger ซึ่งตรงรุ่นกับพี่ดอม Ford Mustang ที่ถูกเลือกโดยโรมันเพียสและแน่นอนครับไอเฮียไบรอันของเราต้องเลือกรถคันที่เล็กที่สุดอย่าง Ford Escort ตัวซิ่ง Rally Sport 1600 เพราะเจ้านี่ใช้เครื่อง 1.6 ลิตร 4 สูบที่สร้างโดยบริษัทโมเครื่องยนต์ที่แสนจะโด่งดังในยุคนั้นอย่าง Cosworth แต่ถึงมันรีดแรงม้าได้ 115 ตัว โดยช่วงล่างแรลลี่ของมันทำให้เฮียไบรอันสามารถกระโดดเกาะกลางสะพานเพื่อไปช่วยโรมันได้ อันดับ 2 มันคือรถที่แย่งชิงฉายานักเลง 3 เกียร์กับ Mitsubishi Evolution และมันคือรถที่มีจุดเด่นคืออินเตอร์คูลเลอร์ขนาดใหญ่อยู่บนเครื่องผู้ขนาดนี้เพื่อนๆคงเดาออกแล้วใช่ไหมครับว่าเจ้านี่ก็คือ Subaru Impreza STI ในภาค 5 ถามว่าหลังจากที่ GTR 34 สีฟ้าของเฮียไบรอันระเบิด แกทำยังไงครับ แกก็ไปขโมยรถที่โดนยึดในลานจอดของตำรวจ และเขาก็ได้เลือกรถที่เด่นที่สุดในตอนนั้นก็คือ Subaru Impreza STI GH หรือที่คนไทยเรียกว่าแมวอ้วน เจ้านี่ถูกขับไปจับพ่อค้ายาบราก้าในทะเลทราย และเจ้านี่ถือว่าเกาะถนนมากกว่ารถ muscle ของลูกน้องบราก้าด้วยระบบขับ 4 กับเครื่องยนต์ EG 25 2.5 ลิตร 4 สูบแถวนอน ที่เปลี่ยนกรองอากาศคอยดีและอินเตอร์คูลเลอร์ของพิรินและเจ้าแมวอ้วนคันนี้ใช้พารอบคันจากเวลไซล้อขอบ 18 N ไก่ NT03M เจ้าแมวอ้วนยังไม่จบแค่ภาคนี้ครับเฮียไบรอันคนเดิมเพิ่มเติมคือในภาค 7 แกได้ขับเจ้า Impreza แมวอ้วนสีน้ำเงินกระโดดออกจากเครื่องบิน 430 และกางร่มตอนกำลังจะถึงถนน โอ้โห แย่งกับ Warzone ในเกม Call of Duty แต่ก็น่าเสียดายนะครับสำหรับแฟนๆ Impreza เพราะเจ้าแมวอ้วนทั้งสองคันเนี่ยถูกชนยับไม่เหลือซากเลยครับ อันดับหนึ่งมันคือรถที่ใช้เครื่องในตำนานรหัส JZ มันคือรถ10วิในตำนานที่เฮียไบรอันเนี่ยต้องมอบให้พี่ดอมพูดมาขนาดนี้ทุกคนก็คงจะเตรียมพูดพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับว่าเจ้านี่ก็คือ Lamborghini ไม่ใช่ล้อเล่น Toyota Supra Mark 4 บูม หลังจากที่เฮียไบรอันได้เอาเจ้าอีคลิปไปแข่งแล้วเสียรถให้กับพี่ดอม แต่มันนั้นถูกยิงจนระเบิดตุ้มเป็นโกโก้ครันเฮียแกเลยต้องหารถ10วิคันใหม่เพื่อมาชดใช้ และพอเจ้าซูเปอร์คันนี้สไลด์มาถึงอู่พี่ดอมถึงกับตกใจ โอ้พระเจ้า นี่เหรอรถ10วินิสสันมาร์ชแรงกว่านั้นเลยมั้งบักฮานี่ เพราะว่าเจ้าซูปราคันนี้ตอนที่ถึงนะครับเพื่อนๆ สภาพมันแย่มาก แต่ก็ไม่รอช้าครับเฮียไบรอันร่วมมือกับอู่ของพี่ดอมทำมันขึ้นมาใหม่แต่งให้มันแรงขึ้นก่อนที่มันจะโมเนี่ยเขาใช้เครื่อง 2JZGE แต่คันจริงๆที่ใช้ในหนังหลังโมเสร็จเนี่ยได้เปลี่ยนมาใช้เครื่อง 2JZGTE และอัพความจุจาก 3 ลิตรเป็น 3.1 ลิตรแปะเทอร์โบของ Turbonetics T66 Wastegate RPS ท่อ downpipe AEBS และท่อทั้งเส้นของ Grady Clutch Stage 3 จาก Clutch Master เพื่อรับแรงม้าได้มากขึ้นที่ 650 ตัว และช่วงล่างจากไอบักกับล้อขอบ 19 ของ Racing Heart ยังไม่พอครับภายนอกของมันยังเป็นสีส้มจาก Lamborghini Diablo พร้อมกับ part จาก Bomac ทั้งคัน ฝากระโปรงหน้า TRD และ wing หลัง APR พอฉากที่แข่งกับรถซุปเปอร์คาร์ทั้ง Ferrari F355 Spider กับ Dodge Charger ของพี่ดอม จากฉากนั้นทำให้เจ้าซูปราคันนี้กลายเป็นรถที่แจ้งเกิดให้กับเฮียไบรอันและก็แจ้งเกิดให้กับวงการคนรักความแรงทั่วโลก จนใน Fast and Furious ภาค 7 เจ้าซูปราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ารอบนี้ครับ มันกลายเป็น Toyota Supra Mark IV สีขาวกับล้อ BBS LM ที่ครอบครองโดย Paul Walker ในชีวิตจริงเนี่ยเฮียแกเคยให้สัมภาษณ์ว่ารถที่แกชอบที่สุดในหนัง Fast and Furious ทุกภาคเลยนะครับ ก็คือ Toyota Supra รองลงมาก็คือ R34 เพราะว่าแกเนี่ยชอบเครื่อง 2J ที่อยู่ใน Supra มาก ทางผู้กำกับก็เลยนำกลับมาเพื่อรำลึกถึง Paul Walker ในการจากพวกเราไปตลอดกาลในวันที่ 30 พฤศจิกายนปี 2013อ๋อแต่อย่าเสียใจไปนะครับทุกคน เพราะว่าไอเฮีย Paul Walker บอกกับพวกเราไว้ว่า if one day the speed kill me don't cry because I was smiling หรือแปลเป็นไทยว่าถ้าวันหนึ่งความเร็วได้ฆ่าชีวิตผมไป โปรดอย่าร้องไห้ เพราะว่าผมกำลังยิ้มอยู่ บูมเป็นไงบ้างครับเพื่อนสำหรับเทปวันนี้นะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่เล่าเรื่อง4ล้อซีซั่น2นะ ก็หวังว่าจะถูกใจแฟนๆ Fast Furious แล้วก็สาวกไอเฮียพอล วอคเกอร์ทุกคนนะครับผมอยากให้พวกเราเล่าอะไรก็คอมเมนต์มานะเราก็พยายามจะทำเรื่องใหม่ๆมาเรื่อยๆนะ วันนี้ก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเบื้องหลังการทำงานมันเป็นยังไงนะ ตอนนี้ตัด green screen ออกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะกลับเข้าสู่ห้องที่เราถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้ ถ้าเราเบื่อแล้วก็ใส่ green screen กลับ ขออยู่บนดาวพฤหัส เท่ๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ฝากแอปพลิเคชัน ShellGoPlus ติดตัวไว้ด้วยไปเติมน้ำมันไปกินกาแฟที่ไหนก็ได้สิทธิประโยชน์มากมายนะครับ แล้ววันนี้นะครับต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีแอปพลิเคชัน ShellGoPlus บวกความสุขที่มากกว่าทุกการเดินทาง และแน่นอนกว่านั้นนะครับ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามคลิปจนจบ ใครที่ติดตามตั้งแต่ปีที่แล้วก็สุดยอดมากๆรักเลย ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ